สงกรานต์โพสต์ถึงแอฟหลังสูญเสียคุณพ่อไม่มีวันกลับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับนางเอกพิธีกรสาวหน้าหวาน แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยทำพิธีฌาปนกิจศพไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีคนในวงการบันเทิงไปร่วมงานและให้กำลังใจจำนวนมาก ด้านสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีของแอฟก็ได้เดินทางมาร่วมงานศพของคุณพ่อแอฟเช่นเดียวกันโดยล่าสุดสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศตอนพาครอบครัวเตชะณรงค์มาร่วมงานศพและให้กำลังใจแอฟกับลูกสาว คือน้องปีใหม่ลงใน ไอ จี Story ซึ่งเป็นมิตรภาพที่ดีของครอบครัวเตชะณรงค์ที่มีต่อแอฟทักษอรเหมือนเดิม เพราะถ้าได้ดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย สงกรานต์เตชะณรงค์ได้พาคุณพ่อหรือคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์มาร่วมงานและมาช่วยงานกับสาวแอฟอย่างตั้งใจในทุกๆวัน นอกจากนี้ยังมีหนุ่มนนกุลอีกคนที่มาช่วยในทุกๆวันนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดี มั่นใจว่าแอฟทักษอรที่ได้เห็นอดีตสามีมาทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้จะต้องชื่นชมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะมีน้ำใจที่บริสุทธิ์มาช่วยอย่างตั้งใจนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอฟทักษอรผ่านพ้นช่วงเวลาอันเศร้าโศกเสียใจนี้ไปให้ได้นะคะ มั่นใจค่ะว่าฟ้าหลังฝนต้องดีเสมอ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า